สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับการไม่นำข้อมูลของคนอื่นมาใช้เผยแพร่ครับ ครับ ข้อมูลส่วนบุคคลสำคัญอย่างไร ทุกวันนี้ครับ มีกระบวนการเรียกว่า Data Processing ครับ หรือว่าการประมวลผลข้อมูลที่ผู้ให้บริการต่างๆ รวบรวมจากพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ต เช่น ชอบสินค้าอะไร ชอบกิจกรรมประเภทไหน ชอบกีฬาอะไร ชอบอาหารชนิดไหน หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆครับ ข้อมูลเหล่านี้ครับ จะถูกเก็บรวบรวมในฐานข้อมูลเพื่อให้ผู้บริการสามารถให้บริการความต้องการของผู้ใช้แต่ละคนครับ ยังไงก็ตามครับ ข้อมูลส่วนตัวบางอย่าง เช่น บัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ ทะเบียนรถ ที่เราให้ไปครับ เพื่อแลกกับการเข้าแอปเกมฟรี หรือตัดต่อเปลี่ยนใบหน้าเล่นผ่านแอปออนไลน์ หรือรูปถ่ายส่วนตัว อาจจะถูกผู้ไม่หวังดีนำข้อมูลไปใช้งานทางที่ผิดได้ เช่น นำไปก่ออาชญากรรมต่างๆ ปล้นและปลอมแปลงตัวตนของตัวเอง หรือแบล็กเมล หรืออื่นๆได้ครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เราโพสต์บนโซเชียล Facebook จะทำให้ใครๆสามารถเห็นข้อมูลของเราได้ ดังนั้นข้อมูลสำคัญควรตั้งเฉพาะเพื่อนสนิทที่เราอยากให้เห็น ที่จะทำให้เราควบคุมตัวตนของเราให้มีความส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นก่อนเราจะโพสต์อะไรบนโลกออนไลน์ จะต้องระมัดระวัง ระวังตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีครับ โทษของการฝ่าฝืนครับ จำคุก ปรับและจ่ายค่าเสียหาย ด้วยโทษสูงสุดคือจำคุก 1 ปี ปรับ 3 ล้านบาทครับ และจ่ายค่าเสียหาย 2 เท่าครับ
การไม่นำงานผู้อื่นออกไปใช้ในเชิงการค้านะครับ ครับ ที่หลายคนเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ ปัญหาแรกนะครับ เกิดขึ้น <coughs> ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเราอยากได้รถแต่เครดิตเราไม่ได้ เมื่อมันไม่ได้ เราอาจจะให้ญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทของเราไปทำการซื้อแทนเรา ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการทำนิติกรรมอย่างหนึ่ง ระหว่างผู้ที่เช่าซื้อหรือผู้ที่ให้เช่าซื้อ สมมุติว่ามีการผ่อน จ่ายงวดปกติ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่มันมักจะมีปัญหาในเรื่องของการ ผิดนัดเช่าซื้อหรือผิดนัด จ่ายงวด ได้รถมาแล้วไปทำอย่างอื่นหรือไม่จ่ายงวด มันก็จะมีปัญหามากมายจน คนอื่นถามครับ เช่นกรณีผู้ ครอบครองรถไม่ผ่อน ชำระเงิน ค่างวด มันก็จะมีปัญหาพูดง่ายๆว่า บริษัทเช่าซื้อจะวิเคราะห์ ว่าบุคคลที่มีสมบัติมีเงินเดือน ตามเกณฑ์หรือเปล่า สามารถที่ จะจ่ายงวดรถ ไหวไหม เขาถึงจะให้เราเช่าซื้อรถ หมายถึงว่าธนาคาร เขาจะดูจากตัวเราเป็นหลัก สมมุติว่าเราไม่จ่ายงวด หนี้ ก็จะตกอยู่ที่คนค้ำ เพราะว่า ตอนที่ ทำสัญญากับธนาคาร ธนาคาร จะทำกับเจ้าของ ชื่อคนที่ค้ำจะต้องรับผิดชอบ หนี้ทั้งหมด ถ้าคนค้ำไม่รับผิดชอบการจ่ายงวด เขาก็จะถูกฟ้อง คนที่จะถูกฟ้องแล้วจะเกิดขึ้น <coughs> คดีและขึ้นศาลครับ พรบลิขสิทธิ์นะครับ <coughs> พรบลิขสิทธิ์นะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การออกแบบ ข้อกำหนดระเบียบ และกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ครับ กฎหมายที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มีดังนี้นะครับ พระราชบัญญัติการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม 2. พระราชบัญญัติ ว่าด้วยการ กระทำความผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เช่น การส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรืออีเมลให้บุคคลอื่น ซึ่งให้เกิดความเดือดร้อนหรือ รำคาญ ต่อไปนะครับ กดไลค์ โพสต์ที่เกี่ยวกับการหมิ่นสถาบันและพระมหากษัตริย์ กดแชร์ หรือ ที่มีผลกระทบต่อผู้อื่น จนเกิดความเสียหาย และผู้ดูแลเพจหรือแอดมินนะครับ พบเห็นข้อความแสดงความคิดเห็นที่ผิดพรบและเพิกเฉย ครับ ลิขสิทธิ์นะครับ คือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆ เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่ม โดยการใช้สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ การสร้างสรรค์ โดยไม่ลอกเลียนแบบงานของผู้อื่นครับ โทษทางพรบคอมพิวเตอร์นะครับ คือใช้มาตรา 8 ผู้ใดกระทำด้วย ประการใด โดยมิชอบวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดักข้อมูลคอมพิวเตอร์ ของผู้อื่นที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบ จะต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจับทั้งปรับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ